เป็นประเด็นในโซเชียลเลยนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเจอคุณอั้มพัชราภาในร้านอาหารในเชียงใหม่นะคะ แล้วผู้ชายคนนี้แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยขอคุณอั้มถ่ายภาพ
อืม
แล้วก็ถ่ายภาพเสร็จก็เอาไปโพสต์ใน Facebook ในทำแล้วก็คือมีแคปชั่นอ่ะแบบเสียหายนิดนึงอ่ะว่าคุณอั้มมาเสียเสียงดัง แล้วก็หัวล้าน จนแฟนคลับเนี่ยไม่พอใจมีการตั้งกระทู้ในพันทิปว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
อืม
ไปขอดาราเขาถ่ายรูป แล้วก็เอามาโพสต์วิจารณ์ในโซเชียลอย่างนี้ มีการแชร์โปรไฟล์ของเจ้าของ Account Facebook นี้ด้วยนะคะแล้วก็โดนชาวเน็ตมาตะบมกัน
ครับ
อืม
เต็มที่อ่ะเยอะมากอ่ะ
ล่าสุดคนคนนี้ออกมาเลยครับผู้ชายคนนี้ตั้งกระทู้โทษว่ากราบขอโทษคุณอ้ำด้วยครับ ที่พูดว่าหัวล้านเนี่ยจริงๆผมเข้าใจผิด
อ่า
ตอนนั้นเมาด้วยครับ ตอนที่นวดผมอารมณ์เสียเพราะเขานวดผมเบา ตอนที่วูดดี้อ่านวูดดี้งงนะข้อความนี้
เออ
อืมอืม
นะ
มันเป็นเรื่อง
ผมบอกไปแล้วว่าขอแรงๆหน่อย ผมปวดขา นวดแล้วไม่หายเสียดายตังค์กับเวลา เลยโมโห ขอโทษทุกคนจริงๆครับสำนึกสำนึกผิดแล้วครับ
อืม
เราคิดว่าคงโดนด่าเยอะมาก
เยอะอยู่แล้วล่ะ
ก็เลยไปโฟกัสที่เรื่องนวด
ก็เลยต้องไปโฟกัสที่เรื่องนวดหาเหตุผลนะให้คนเข้าใจนะครับ
ใช่
ผ่านไปผ่านไปไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะถ้าจะเล่นกับอะไรก็ตามถ้าเล่นกับตัวแม่ของวงการบันเทิงงานก็จะเข้า
ใช่แล้วคนรักเขาอ้ำเยอะขนาดนั้นนะเนาะ
อืมเอ อ